รถเก่า
อืม ลองเทคเสียซะหน่อยครับ พรุ่งนี้จัดใหญ่ จัดเต็ม เมียก็เมียเก่าๆบ้านก็บ้านเก่าๆโรคก็โรคเก่าๆว่าจะไปเนี่ยการที่แม่ตาลักสะหน่อยก็อย่าเอีย โลมาเสียโซมาพูดที่ถนนหน ทาง อยู่โลดอยนะก็บ่ไหวอยู่คือดอยนะก็บ่ไหว ทำไมล่ะเป็นอย่าเอีย เกินโลภัยก็บ่จอดเฮาสกัน ชีวิตฉันได้แต่ของเก่าๆของใหม่ๆบ่ตั้งเขาสะเตือ เมียก็เมียเก่าๆรถก็รถเก่าๆโชคชะตานะของเฮา มาได้แต่ของเก่าๆ เมียก็เมียเก่าๆบ้านก็บ้านเก่าๆโรคก็โรคเก่าๆว่าจะไปเงียการที่แม่ตาละสะน้อยก็อย่าเอีย ลงมาเสียสมมาผู้ที่ถนนหน ทาง อยู่โลดอยนะก็บ่ไหวอยู่คือดอยนะก็บ่ไหว ทำไงล่ะเป็นอย่าเอีย เกินโลภัยก็บ่จอดเฮาสกัน ของเก่าๆชีวิตฉันได้แต่ของเก่าๆของใหม่ๆบ่ตันเขาสะเตือ เมียก็เมียเก่าๆรถก็รถเก่าๆโชคชะตานะของเฮา มาได้แต่ของเก่าๆโชคชะตานะของเฮา มาได้แต่ของเก่าๆโชคชะตานะของเฮา มาได้แต่ของเก่าๆชีวิตนี้ได้แต่ของเก่าๆเมียก็เก่าบ้านก็เก่ารถก็เก่า
ลูกก็เก่า
เก่าทั้งนั้นแหละแต่ใจเรานี่ไม่เก่าเราใจเราเหมือนเดิมนี่
นี่
มา จับลือจับลือผมครับติดตามด้วยนะครับ
ครับ
นี่
เจอกันพรุ่งนี้ครับผมเต็มวงครับผม
เอ๊ก็ ครับเจอกันครับเต็มวงครับ เต็มวง อืม